ไงคะทุกคน ฉันชื่อว่าแอนนาคอสตา มาจากโปรตุเกส ทักทายจากมุมโปรดของฉันค่ะ ฉันชอบที่ที่ตัวเองอยู่มาก มันสุดยอดเลย ทั้งอุ่น นักท่องเที่ยวเพียบและดีไปหมด แต่ฉันพูดถึงแค่ประเทศนะ ไม่ได้รวมถึงบ้านที่ฉันเติบโตมา หรือว่าคนที่ฉันมองว่าเป็นครอบครัว น่าเศร้าที่ไม่ใช่ ฉันมีพี่ชายสอง พี่สาวคนหนึ่งและคุณพ่อกับคุณแม่ แต่ฉันนับคุณพ่อเป็นครอบครัวแค่คนเดียว เพราะว่าท่านพาฉันเข้ามาในบ้านตอนที่ฉันอายุได้หนึ่งเดือน ฉันเป็นลูกนอกสมรส และพ่อฉันก็เป็นนักธุรกิจชื่อดัง ตอนแรกแม่ตกลงเลี้ยงฉันเหมือนลูกแท้ๆ แต่ตลอดชีวิตวัยเด็ก ฉันรู้สึกถึงความเหงาอันโหดร้ายได้ ความแปลกแยกและไม่ใช่ลูก เหมือนกับว่าฉันไม่อยู่บ้านนี้ได้แบบต้องจ่ายคืน ทั้งกินทั้งนอนและแต่งตัวแบบยืมมา แม่ซานติอาโก ฟรานซิสโก และอลิส ก็ทำกับฉันเหมือนกับว่าฉันไม่มีค่า พ่อปกป้องฉันต่อหน้าทุกคนและให้ของขวัญฉันมากมาย แต่ท่านชอบไม่อยู่ ฉันไม่รู้ว่าตัวเองจะทำยังไงเหมือนกัน ถ้าตัวเองเป็นแม่แล้วสามีพาเด็กเข้ามาในบ้าน แล้วบอกว่าเธอจะอยู่ด้วย แต่ฉันรู้สึกดีกับบ้านนี้จริงๆนะ ฉันอยากมีส่วนร่วมด้วยมาตลอด เพื่อรับความรักและความใส่ใจจากแม่เหมือนทุกคน แต่มันก็ไม่เกิดขึ้นเลย ครั้งหนึ่งแม่พาฉันไปด้วยตอนที่เธอไปหาเพื่อน เราขึ้นรถไฟแล้วแม่ก็บอกว่าหิวน้ำ เดี๋ยวแม่ซื้อน้ำแล้วกลับมานะ ลูกรอตรงนี้นะ แต่แม่ก็ไม่กลับมา รถไฟออกแล้ว แต่แม่กลับไม่อยู่ จากนั้นฉันก็เห็นว่าแม่เดินออกจากสถานีโดยไม่มองกลับมา ฉันช็อกจนนิ่งไปเลย นายรถไฟเดินมาหาฉันและถามว่าพ่อแม่ไปไหน ฉันบอกว่าแม่ออกไปซื้อน้ำ แล้วเธอจะกลับมาหา แล้วเขาก็บอกว่ารถไฟคันนี้จะออกในสิบนาที และโดนบอกให้ลงไปแล้วรอเธอข้างนอก ฉันลงไปแล้วกลุ่มคนก็ยืนออรอบตัวไปหมด ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย แม่ออกไปซื้อน้ำ เดี๋ยวก็กลับมาแหละ ก็แค่ต้องรอแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเอง แต่แม่ก็ไม่กลับมาสักที ในสิบนาทีหรือว่าสองชั่วโมง ฉันรอที่สถานีนั้นอยู่สี่ชั่วโมงเต็ม ไม่กล้าไปไหนเลย แต่ฉันก็ยังหวังว่าแม่จะกลับมารับฉัน แต่ฉันก็คิดผิด ตำรวจท้องที่มาเจอตอนที่ฉันหนาวสั่นอยู่ เพราะว่าตอนนั้นเป็นหน้าหนาว พวกเขาพาฉันไปที่สถานี ช่วยอุ่นร่างกายให้แล้วก็สอบถาม เพราะว่าชื่อเสียงของพ่อฉัน พวกเขาเลยติดต่อท่านได้เร็ว พ่อมารับฉันในอีกชั่วโมงต่อมาจากอีกฟากหนึ่งของเมือง คืนนั้นท่านทะเลาะใหญ่โตกับแม่เลยล่ะค่ะ ฉันไม่ลืมคำพูดที่แม่พูดเลย เด็กนี่จะไม่มีวันเป็นลูกฉัน ฉันพยายามแล้วจริงๆ แต่ก็ไม่ได้ผล เธอไม่ใช่ลูกสาวฉัน ฉันรู้ตัวแล้วว่าหมดหวังกับบ้านนี้แล้ว พี่ชายกับพี่สาวเอาเปรียบจากตำแหน่งของแม่ฉันเท่านั้น พวกนั้นหาทางทำร้ายฉันทุกครั้งที่มีโอกาส ตอนฉันเหนื่อยจะรับไหวแล้ว ฉันก็เดินไปหาพ่อและบอกเรื่องสำคัญให้ฟัง พ่อหนูจะย้ายออกนะคะ ฮะ ไปไหน ลูกจะไปไหนน่ะ หนูจะเช่าอพาร์ตเมนต์ห่างไปจากบ้านนี้ ไม่ได้ ลูกอายุสิบสี่เองนะ หนูจัดการทุกอย่างหมดแล้ว หนูจะไม่เอาเงินพ่อสักแดง หนูเริ่มทำสตาร์ทอัพเมื่อหกเดือนก่อน และมันกำลังโต เงินแค่นั้นหนูอยู่ได้ค่ะ แต่ขอบคุณสำหรับทุกอย่างค่ะ หนูจะแวะมาเยี่ยมเรื่อยๆนะคะ นั่นคือก้าวแรกสู่การเป็นผู้ใหญ่ของฉัน ระหว่างที่คนรุ่นเดียวกันเลือกของขวัญให้ตัวเองในวันคริสต์มาสหรือว่าวันเกิด ฉันก็ทำงานในโปรเจกต์ชื่อว่าแอนนาคอสตาเหมือนกับอนาคอนดางูยักษ์นะคะ ฉันผลิตเครื่องสำอางของฉันเข้าสู่ตลาดในหกเดือนแล้ว พอผ่านไปสองปี ฉันก็ได้เปิดสาขาในสองประเทศ ฉันได้ออกข่าวได้ออกทีวี ฉันมีพนักงานมากมายทำงานให้ฉัน และฉันก็มีผู้ช่วยผู้ซื่อสัตย์ชื่อโทมัส ฉันรักเขามาก เขาไม่ได้ทุ่มเทกับแค่เรื่องงาน แต่ให้ฉันด้วย แม้ว่าเขาจะขี้ระแวงไปบ้าง ระหว่างที่ธุรกิจเติบโต ฉันก็ซื้อบ้าน รถ และชุดราคาแพง ระหว่างที่ฉันโตขึ้นมา ฉันก็ไม่คุยกับใครเลยยกเว้นพ่อ ท่านชอบอาสาช่วย ช่วยด้านการเงิน แต่ฉันไม่เอา ฉันอยากไขว่คว้าทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ฉันเลยทำตามนั้น สองปีต่อมาธุรกิจก็ยิ่งเติบโตขึ้น ตอนฉันอายุสิบแปด พ่อฉันก็มอบเงินมาให้หนึ่งล้านดอลลาร์ ฉันไม่อยากรับของขวัญ แต่ท่านก็ยืนกราน และฉันก็เอาไปหมุนเพื่อทำธุรกิจต่อ จากนั้นฉันก็ได้รับเชิญให้ไปกินมื้อค่ำกับที่บ้าน ก็เลยจำใจไป ทั้งครอบครัวนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร พ่อแสดงความยินดีที่ฉันเปิดสาขาใหญ่ได้อีกแห่งในเมือง ฉันขอบคุณพ่อและเชิญท่านมาในงานเปิดร้านวันแรก เหล่าพี่ชายและพี่สาวพูดทันทีว่าอยากไปด้วยเพื่อออกหน้าสื่อ ฉันไม่ได้พูดอะไร แต่พ่อก็เป็นคนพูดให้เอง แม่ก็อยากไปด้วยนะ เราอยากแสดงความยินดีกับลูก ลูกคือคนเดียวที่มีธุรกิจที่ประสบความสำเร็จตอนอายุเท่านี้ ให้เราไปงานเปิดร้านด้วยนะ แม่ล่ะ ทำไมไม่เห็นพูดอะไรเลย ฮะ ไม่สำคัญหรอก ถ้าขอพ่อแล้วก็มาสิ แต่จะไม่พูดเรื่องครอบครัวเพิ่มให้หรอก ถ้างั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ หนูไม่อยากอาหารกลับแล้วล่ะค่ะ ก่อนฉันจะกลับไปแม่ก็วิ่งไล่ตามฉันมา เธอมองฉันแล้วส่งแก้วน้ำผลไม้ให้ ขอล่ะ อย่างน้อยก็ดื่มน้ำผลไม้หน่อย ลูกไม่ได้กินอะไรเลย และแม่ทำมื้อค่ำให้นะ ไม่ต้องมาทำตัวห่วงใยแล้วค่ะ ไม่เข้ากับคุณเลยนะ แอนนา เดี๋ยว อย่าไป แม่รู้ว่าลูกไม่เชื่อ แต่แม่อยากแก้ไขทุกอย่างจริงๆนะ ก็คิดถูกแล้วล่ะค่ะ แต่หนูไม่เชื่อหรอก แต่เพื่อรักษามารยาทจะดื่มให้ก็ได้ ฮ่า ขอบคุณ เจอกันพรุ่งนี้นะ ฉันออกจากบ้านและถอนหายใจออกมา การไปเยี่ยมทุกครั้งยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเตรียมชุดตัวโปรดเอาไว้แล้วและตื่นมาในตอนเช้าไม่รู้ว่ามีอะไรรออยู่ ในกระจกฉันไม่เห็นตัวเอง เห็นแต่สัตว์ประหลาดลายจุดเข้า ผิวบนหน้าและตัวฉันมีแต่จุดแดงๆ อะไรเนี่ย ฉันดูร่างกายตัวเองอย่างผวา ไม่มีพื้นที่ว่างเหลืออยู่เลย ร่างกายฉันมีแต่ผื่นแดงและตุ่มแปลกๆในบางจุด ฉันน่าเกลียดมากเลยค่ะ จะจัดงานเปิดตัวร้านในสภาพนี้ได้ยังไง ฉันคือหน้าตาของแบรนด์ ทุกคนต้องคุยกันว่าฉันสวยขนาดไหนสิ แล้วตอนนี้ยังไง ทำไมตอนนี้ล่ะ ฉันเอาหน้ากากปิดหน้าไว้พร้อมกับสวมหมวกแก๊ปแล้วไปทำงาน โทมัสเกือบเป็นลม ฉันยื่นมือให้เขาดูทันที จะได้ไม่ต้องถามอะไรเยอะแยะ เขาส่งน้ำให้กิน และฉันก็ถอดหน้ากากกับหมวกแก๊ปออกในออฟฟิศ พวกแขกมารวมกันแล้ว และฉันใจสลายมาก โทมัสสบถออกมา และฉันก็ไม่สบายใจเลยค่ะ คุณกินอะไรมา ดื่มอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่ ก็เหมือนเดิม ฉันกินในร้านเดิมน่ะ จำได้นะ พระเจ้า พระเจ้า ครั้งก่อนที่คุณมีตุ่มขึ้นแบบนี้ คือตอนที่ดื่มน้ำใบเสจจากสวิตเซอร์แลนด์ในบาร์มา ไม่ คุณอยู่ในสภาพนั้นอาทิตย์หนึ่งเลยนะ เราจะทำยังไงดี เมื่อกี้นายว่ายังไงนะ ว่าคุณอยู่ในสภาพนั้นอาทิตย์หนึ่งไม่ ก่อนหน้านั้นน่ะ ว่าเป็นเพราะใบเสจในสวิตเซอร์แลนด์ไง ใบเสจ แม่เอาน้ำผลไม้บางอย่างมาให้ดื่มเมื่อวาน และฉันก็คิดได้ นางแม่มดนั่นทำให้ฉันสภาพดูไม่ได้ก่อนงานอีเวนต์ ก็ไม่หรอก ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก โทมัสช่วยเปิดงานแทนฉัน บอกว่าฉันไม่สบาย งานเป็นไปได้ด้วยดี และฉันก็ดูทุกอย่างผ่านทางจอ แต่ฉันก็ยังผิดหวังอยู่ดี ฉันเตรียมตัวสำหรับวันนี้มากเลย ฉันเจอครอบครัวตัวเองในกลุ่มคน และตัดสินใจว่าฉันจะไม่ยกโทษให้แม่แน่ อีกสัปดาห์ก็วันเกิดเธอแล้ว ฉันกลับบ้านมาแล้วตอนนั้นตุ่มก็หายไปแล้ว ฉันไปปาร์ตี้วันเกิดของเธอแล้วแซงว่าทำเป็นเมา ฉันทำตัวหยาบคายใส่แขกและทำจานแตกไปสองสามใบ แม่ฉันร้องไห้ตอนจบงาน และพ่อก็พาฉันออกมาคุย ฉันบอกว่าก็แค่แก้แค้น และกลับไปทำลายปาร์ตี้วันเกิดเธอได้ง่ายๆเลย และคนที่มอบไอเดียให้ก็คืออลิสนี่แหละ ตอนแรกก็คิดว่าเธอช่วยฉันทำไม แต่แล้วพี่สาวฉันก็สารภาพว่า แม่ไปจ่ายเงินให้แฟนเธอไม่คบกับเธอต่อ เธอก็เลยโกรธแม่ด้วย เป็นแค่การร่วมมือกันชั่วคราวเท่านั้นค่ะ ตอนฉันกลับถึงรถ แม่ก็จับแขนฉันและสั่งให้อธิบายมา และฉันก็ตวาดกลับ อะไร อายในตัวหนูเหรอคะ ก็แค่แก้แค้นไง แม่ แม่มาร่วมงานเปิดร้านหนู แซงทำเป็นว่าแคร์ แม่ไม่แคร์ตัวตนหนูเลยอะสนใจเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ จะเอาอะไรอะฮะ นี่พูดเรื่องอะไรน่ะลูกแม่ หนูไม่ใช่ลูกคุณ คุณทิ้งหนูบนรถไฟ อยากให้ออกไปจากชีวิต แล้วก็เพิ่งวางยาใส่ใบเศษอีก ทั้งที่รู้ว่าหนูแพ้น่ะ เศษอะไรพูดเรื่องอะไรเนี่ย ไม่ต้องมาเสแสร้งเลยแม่ ฉันหันหลังเดินจากแม่ไปแล้วขึ้นรถ แล้วตอนนั้นเองก็มีคนเมาขับรถมาชน เราไปชนกับรถที่จอดอยู่สามคัน ฉันจำอย่างอื่นไม่ได้แล้วล่ะ ฉันตื่นมาตอนโทมัสนั่งข้างๆฉัน เขาบอกว่าแม่กับพ่อฉันไม่ยอมห่างกายฉันเลยสักนิด เชื่อได้ยากนะคะว่าแม่จะอยู่กับฉันด้วย ผมอยากจะมาต่ออินเทอร์เน็ตให้คุณ ก็เลยเปิดมือถือเครื่องนึงวางไว้บนโต๊ะในห้อง และเอาอีกเครื่องติดตัวออกไปที่ทางเดินด้วย เพื่อฟังว่าเพลงโปรดของคุณเล่นทางทีวีหรือเปล่า ปรากฏว่าในตอนนั้นแม่คุณเดินเข้ามา เธอร้องไห้หนักมาก ภาวนาให้คุณรอด จริงเหรอ ไม่สมเป็นเธอเลย เธอใจสลายมากไม่ห่างคุณเลยนะ ผมเพิ่งให้เธอกลับบ้านไปพักเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนเอง แล้วทำไมเธอถึงใส่ใบเสร็จให้ฉันล่ะ ถ้าไม่ใช่เธอล่ะ แล้วจะเป็นฝีมือใครล่ะ ผมมีแผนแล้ว แต่คุณต้องเล่นตามน้ำนะ ฉันแซงว่าตัวเองยังไม่ได้สติตามที่โทมัสบอก อลิส ฟรานซิสโก และซานติอาโกเข้ามาในห้อง พวกนั้นพูดหยอกล้อและหัวเราะกัน เลขาฉันวางมือถือไว้และฟังบทสนทนาจากโทรศัพท์อีกเครื่อง บันทึกเอาไว้ด้วยเครื่องบันทึกเทป พี่ชายบอกว่าฉันมันน่าสมเพช ไม่มีวันได้เป็นคนในครอบครัวนี้หรอก แล้วซานติอาโกก็หยิบบางอย่างออกมาจากกระเป๋า แล้วเทใส่ในแก้วน้ำฉัน ทีนี้เธอก็จะได้ตัวเละยิ่งกว่าเดิม ตอนที่เธออยู่นี่ ฉันก็ใส่ใบเสร็จลงไปทั้งแชมพูขวดน้ำทุกๆที่ที่นึกออกเลยแหละ เป็นไอเดียที่ดีเลยที่วางยาเธอก่อนเปิดร้านให้ขายหน้าน่ะ ฉันลืมตาขึ้นแล้วทั้งสามก็แทบล้มเลย โทมัสเข้ามาในห้องและเอาเทปที่อัดบทสนทนาเอาไว้ให้ดู สี่นาทีต่อมาพ่อฉันก็มาถึงและฉันก็ฟ้อง เดาได้ไม่ยากเลยว่าจะเป็นยังไงต่อ ความสัมพันธ์กับแม่ฉันเปลี่ยนไป และความสัมพันธ์กับพ่อฉันก็ยิ่งดีไปใหญ่ ส่วนทั้งสามคนนั้นก็โดนลงโทษหนักเลยล่ะค่ะ โดยที่ไม่ให้เงินหรือว่ารถเลย ฉันคิดว่าแฟร์แล้วล่ะค่ะ คุณล่ะบอกหน่อยค่ะ ชอบเรื่องของฉันไหม เขียนความเห็นมาในคอมเมนต์ใต้วิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ แชร์วิดีโอให้เพื่อน และกดติดตามช่องด้วยนะคะ